จับประเด็นฟุตบอลกับมาร์กโต๊ะยิ้มอยู่กับฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หงส์แดงเน้นชัวร์บุกถิ่นเลสโฟเซียง เกมชี้ชะตาชิงตั๋วเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ลิเวอร์พูลทีมดังแม้จะสะดุดในลีกแต่ผลงานในยุโรปยังคงไว้ใจได้เสมอ โดยชนะมาในเกมที่ยากๆอย่างการเยือนอินเตอร์ และมีสถิติข่มเจ้าบ้านจากการเจอกันครั้งล่าสุด เกมสูง สองจุดห้า ดูดีที่สุด มาร์เซย์เป็นทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุดในลีกเอิงและเพิ่งถล่มคู่แข่งมา ห้า ลูกขณะที่ลิเวอร์พูลมีเกมรุกที่สร้างโอกาสได้เยอะมากทำให้โอกาสที่มีประตูรวมเกิน สองจุดห้า น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด สิงห์บลูยุคใหม่ประเดิมถ้วยบิ๊กเอียเปิดลังรอรับปาฟอสหวังย่ำสถิติแก่งในบ้านพุ่งสู่ท็อปเอ็ด ด้วยสถิติไม่แพ้ในบ้านรายการยุโรปมา สิบเจ็ด นัดติดต่อกันและทีมเยือนมีปัญหานักเตะบาดเจ็บในแนวรับหลายคน รวมถึงสถิติเยือนที่ย่ำแย่ แต่ต่อสูงถึงสองลูกควบ มองเกมรองน่าลุ้นกว่า เจ้าบุญทุ่ม บุกเช็คหวังเรียกศรัทธาปะทะสลาเวียปาร์คที่กำลังระส่ำ เดิมพันแต้มสำคัญชิงตั๋วน็อกเอาท์อัตโนมัติ บาร์เซโลนาแม้จะขาดนักเตะสำคัญบางรายแต่ระดับคุณภาพของผู้เล่นและกระหายที่จะแก้ตัวจากความพ่ายแพ้ในลีก แต่ด้วยเกมที่น่าจะเป็นทีมเยือนชนะแต่ผลที่ต่อ หนึ่งจุดห้า น่าไปลองเจ้าบ้านดีกว่า เสือใต้พลังรุกดุจัดเปิดรังรับยูนิยงแซงกิลลุสหวังย่ำชัยทะยานสู่รอบน็อกเอาท์ ด้วยฟอร์มการถล่มประตูที่ดุดันยิงไป สิบหก ลูกจาก สาม นัดหลังสุด และสถิติไร้พ่ายในบ้านที่ยาวนานประกอบกับคุณภาพนักเตะที่เหนือกว่าผู้มาเยือนในทุกขุมกำลัง แต่ทัพบุกมาเยือนน่าจะรับไหวในเกมล่าสุดดูว่าไม่น่าแพ้ขาด ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ขอบคุณที่รับชมนะครับ โชคดีรับทรัพย์เฮงๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า